สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาเปลี่ยนแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กกันนะครับ นี่คือแบตเทียบที่เราสั่ง ที่ผมสั่งซื้อมา จาก Lazada นะครับ โอเค แบตเตอรี่ก้อนนี้คือก้อนเก่านะครับ ของแท้แต่บวม นะครับ ส่วนก้อนนี้ที่เทียบกันดูก็คือก้อนใหม่ข้างบนนะครับ โอเคนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ Vostro 5460 นะครับ เรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลย อ่า ก่อนอื่นเรามาไขน็อต ออกให้หมดก่อนนะครับ เปลี่ยนง่ายครับรุ่นนี้ นะครับ เขาจะเป็นแบตเตอรี่ฝังอยู่ด้านในเครื่องนะครับ ครับ เป็นรุ่นบางนะฮะ โอเค เรามาแกะเคสออกเลย นะครับ แกะออกมาเลยครับเพื่อนๆ ปึ๊บ แกะ body นะครับ ขออภัยเคสหรือ body นะครับผม นะฮะ นี่ครับ เราก็จะเห็นด้านในแบตเตอรี่ก็จะนอนอยู่ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนง่ายมากครับเพื่อนๆ ลองค่อยๆทำดูนะครับ เราไม่ต้องไปจ้างช่าง เราลองทำเองนะครับ นี่ครับ ที่เราจะเห็นก็คือมันจะบวมนะครับเพื่อนๆ นี่ จากนั้นครับเพื่อนๆก็จะมีขั้วอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สาย สายวิ่งไป โอเค เรามาแกะ ขั้วออกเลยครับ นี่ฮะ ดึง ดึงนิดนึง แรง ออกแรงนิดนึง นี่ ประมาณนี้ครับ โอเค นี่ก็คือขั้วขั้วแบตเตอรี่นะฮะ นะครับ จากนั้นนี่ครับ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นเหมือนคล้ายๆตัวล็อกประกบเข้าไป กับก้อนแบตเตอรี่เฉยๆนะครับ แบตเตอรี่ไม่ได้ติดกาว ไม่ได้ ติดอะไรนะฮะ เราแค่ ดันตัวล็อกตรงนี้ออกนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้สองมือ ก็จะถนัดกว่านะครับ อันนี้ผมทั้งถือกล้อง แล้วก็แกะนะครับ ก็อาจจะ ขลุกขลักไปบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ นี่เราก็ดันออกนิดหน่อยครับเพื่อนๆ นี่ ดันออกไปสอง สองล็อกตัวล็อกนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับ จากนั้นเราก็ดึงแบตเตอรี่เราขึ้นมานะครับ นี่ครับ มืองัดหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ นี่ถ้าเราใช้สองมือจะถนัดนะครับ โอเค แบตเตอรี่เราก็จะออกมาแล้วนะครับ นี่ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันบวมนะ มันจะดันเคสนะครับ นี่ครับ มันจะดันเคส หรือดัน body เครื่องเรานูนขึ้นมานะครับ โอเค แล้วมันก็ไม่เก็บไฟแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น แบตเตอรี่ก้อนเก่าและใหม่นะครับ ความหนาก็ต่างกันนะครับเพื่อนๆ นะครับ เพราะว่าก้อนเก่าเรามันบวมนะฮะ จากนั้นนะครับนี่ครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เอาก้อนใหม่เราลงไปนะ โอเคเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวผมให้ดูก่อนสักครู่นี่ครับ อ่าจากนั้นเราก็เอาก้อนใหม่เราลงไปนะครับ ก็วางแค่นั้นเองครับเพื่อนๆก็จะมีล็อกสี่มุมนะครับฝั่งนู้นด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ด้วยที่ผม ง้างออกตะกี้นะ นะครับ นี่ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะกดลงให้แน่นนิดนึงให้มันลงล็อกสี่มุมนะครับ อ่าจะมีตัวล็อกอยู่สี่ด้านแค่นั้นเอง นะครับเพื่อนๆ อ่าเราก็เก็บสายให้ดี นะครับจากนั้นเราก็มาเสียบสายนะครับ นี่เสียบสายเข้าไปกับมัน เข้าไปเหมือนเดิมครับเพื่อนๆขออภัย นะฮะ นี่เราก็ล็อกสี่มุมก็ประมาณนี้ นะครับเราก็มาไข อ่าเครื่อง ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆอ่าเราผมขอเวลาไข น็อตสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเทสกันนะครับ ว่าแบตที่เราซื้อมาใหม่เนี้ย มันจะ เปิดติดไหมนะฮะ ผมจะยังไม่เสียบอะแดปเตอร์นะเพื่อนๆ เรามาลอง test กันเลย เดี๋ยวผมขอเวลาไขน็อตสักครู่ นะครับ ไขน็อตให้ครบนะครับ ไขออกจากตรงไหนแล้วก็ไขตรงนั้น เครื่องรุ่นนี้แกะง่ายครับเพื่อนๆนะครับ แกะง่ายประกอบง่ายนะครับ หลังจากนั้นเรามา test กันเลยครับเพื่อนๆกดเปิดเลยครับ โอเค เครื่องก็จะบูตขึ้นมานะครับเพื่อนๆ เป็นสัญญาณที่ดีครับว่าแบตเตอรี่เราใช้ได้ นะครับรอ Windows Run ขึ้นมาสักครู่นะครับ อ่า ก็เนี่ยครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ